กับผมขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขนครับวันนี้อยู่กับผมครับโยพาแซ่บคือโอครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะเป็นเสนอเมนู หมกสมองวัวพี่น้องวันนี้ได้หมกสมองวัวมาหวนพี่น้องพร้อมใส่ผักอีตู้แล้วก็ผักชีลาวนะครับเนาะ แล้วก็เป็นบรรยากาศมื้อนี้แบบครึมๆเนี่ยร่มๆพี่น้องรถเกี่ยวเขาก็ไหลมาพี่น้องบ่ไหลอย่าห่างกับผมแซ่บๆเหมือนกันคำแรกแหกมัน โอ้หมกมันฮ้อนครับ บ่ได้กินโดนหรอกครับ เป็นแบบหมกหม้อนะครับมันนี้เป็นแบบหมกหม้อไม่ใช่หมกปิ้ง มาพี่น้อง นุ่ม ไล่ในปากพี่น้อง นุ่มหอมมากโอ้เสียงลม <laughs> เสียงทำไมขูด ขูดกัน นุ่มแบบละลายในปากเลย หอมไปตัวครับพี่น้อง แต่ครูก็หลุดโดดนะครับ ลูกใหญ่ๆ สุดยอด หมกหม้อก็แซ่บหมกเป็นหมกปิ้งก็แซ่บนะครับ มา เสียงอาจจะมีเสียงรบกวนเนี่ยพี่น้องมาเนี่ยรถเกี่ยวขอหลายคน วันนี้ลืมข้าวเหนียวครับผม เดี๋ยวข้าวเหนียวผมไม่กินนะโอ้ยลืม เครื่องเสียงรถเกียวเสียงลม เอาเข้าไป กินง่ายพี่น้องนุ่มครับ เจียงเตียรสเจียว หมูเรื่องเสียเป็นแบบ หมกปิ้งนะครับเนาะรุ่น หมกปิ้งก็หอมพี่น้อง หอมเครื่อง ใส่เครื่องอะไรหน่อย ถือตัวไปจังหน่อยเหี้ยแจก <laughs> โอ้ คักดีครับ มา หอมปีตู มาพี่น้องคำยังไงครับ หอม <laughs> หอม ว่ามันจะหวานแล้ว หวานทางในนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับเด้อสำหรับผู้ใด ที่กินบ่เป็นนะครับเนาะ ต้องขอโทษขออภัย สำหรับท่านที่ทานไม่เป็นนะครับ ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเบิ่งพี่น้องแซ่บครับนุ่มขนาด นุ่ม มันไม่เหมือนหนึ่งที่คิดนะครับเนาะอร่อยนะครับผม คืออึ่งไข่เหรอครับ บางคนก็ บ่กล้ากิน เงื่อนบอดีมันแบบ มันน่ากินนะครับเนาะ แต่ว่ามันเสียบครับ ข้างในมันอร่อยมาก นะ สุดท้ายท้ายสุดพี่น้องนะ เส้นตัวจังเลยครับ จัดไปครับ ทำแบบไงเนี่ย ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะโอ้มื้อนี้แซ่บคักอีหลีครับมื้อนี้โอ้ลมแฮงขนาดเลยครับผมเอาสำหรับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้โยพาแซ่บได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าคลิปบ่มากเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันผม ขอบคุณที่ให้เกียรติกันมาติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้องพ้อคลิปหน้าครับผม